สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับเจนนะคะ ช่อง Single Mom My Master กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเจนมี Mindset ดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับ ใครนะคะที่กำลังคิดนะคะ หรือ วางแผนไว้แล้วว่า ฉันจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ กับแฟนฝรั่ง คุณต้องมี Mindset 3 ข้อนี้ค่ะ แล้ว นะคะ สิ่งหนึ่งที่เจนอยากจะฝากเพื่อนๆ ลองนำกลับไปคิดนะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้คิดข้อนี้นะคะ ลองคิดนะคะเพื่อนๆ หากถ้าคุณไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ คุณจะทำมาหากินอะไร คุณจะมีรายได้ จากตรงไหนนะคะ สำหรับบางคนนะคะที่ ได้เจอแฟนฝรั่งที่ฐานะดีนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องทำงาน คุณคิดว่านี่คือสิ่งที่ดี แต่คุณลองคิดอีกมุมหนึ่งดูสิคะเพื่อนๆ หากถ้าสิ่งที่คุณได้รับวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไป นะคะ คุณจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ การที่เรามีเงินเป็นของตัวเองนะคะ มีรายได้ มีเงินใช้ได้ด้วยตัวเองค่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ในแบบที่เราต้องการ เราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อ เราอยากจะทำอะไรเราก็สามารถทำได้ และสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ หากถ้าคุณทำงานนะคะ คุณมีอาชีพเป็นของตัวเอง นี่คือสิ่งที่คุณมี power ค่ะ มี power ในการต่อรองกับคนของคุณกับผู้ชายของคุณค่ะเพื่อนๆ 3 mindset นี้นะคะ มันเป็น mindset ที่เพื่อนๆสามารถฝึกฝนได้ค่ะ mindset ข้อแรกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ คุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองค่ะเพื่อนๆ ความมั่นใจในตัวเองก็คือคุณเชื่อนะคะว่าคุณทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เชื่อว่าฉันทำได้นะคะ เชื่อว่าสิ่งที่ฉันคิดมันสำเร็จมันทำได้ นะคะ คือเชื่อมั่นในตนเอง มันต่างกับความเชื่อความศรัทธานะ มันคนละเรื่องกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเชื่อในตัวคุณนะคะ เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ แต่การที่เราจะฝึกให้มันเกิดสิ่งนี้แล้วมี power ได้นั้นนะคะเพื่อนๆ คุณก็จะต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วขยายจากสิ่งเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ ให้มันกว้างขึ้นและมากขึ้นนะคะ คุณก็จะสามารถดึงศักยภาพตัวคุณเองออกมานะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ คุณต้อง ไปหานะคะว่าคุณชอบอะไร คุณมี passion อะไรนะคะ แล้วคุณทำอะไร อยากทำอะไรนะคะ อย่างบางคน ทำอาหารอร่อยนะคะ อย่างบางคนพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ คุณก็ดึงในสิ่งที่คุณ เด่นๆออกมานะคะแล้วก็มาต่อยอดกับสิ่งที่คุณ มีนะคะสิ่งที่คุณ เชื่อว่าคุณทำได้เพราะอะไรคะเพื่อนๆ เคยสังเกตไหมคะว่าคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จเนี่ยเขาต่างกันยังไงในช่วงแรกๆใครๆก็เชื่อมั่นเนาะว่าตัวเองทำได้ฉันทำสำเร็จแต่ระหว่างทางบางคนก็ท้อแล้วบางคนก็ล้มเลิกแต่บางคนก็ยังเดินต่อ สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรคะเพื่อนๆความมั่นใจค่ะ คนที่มั่นใจเขาจะล้มและเขาก็จะลุกแล้วก็เดินต่อได้นะคะแต่คนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเขาก็จะหาเหตุผลต่างๆนานาแล้วก็ล้มเลิกไปในที่สุดเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ คุณต้องสร้างความเชื่อมั่นเชื่อว่าคุณทำได้ให้เกิดขึ้นในใจนะคะโดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆสมมุตินะคะว่า คุณทำอาหารอร่อยนะคะคุณก็ เริ่มจากจุดนี้ค่ะเมื่อคุณเริ่มจากจุดนี้นะคะคุณสำเร็จในสิ่งเล็กๆมันจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจมากขึ้นการที่คุณเกิดความมั่นใจมากขึ้นอารมณ์นะคะอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นบวกนะคะ มันก็จะ มีพลังค่ะเพื่อนๆมันมีพลังมันทำให้ใจเรามีความสุขใจเราอิ่มการที่ใจเรามีความสุขใจเราอิ่มมันก็จะฟูขึ้นนะคะเพื่อนๆพอฟูขึ้นปุ๊บ มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราค่ะเพื่อนๆให้เราทำในสิ่ง ต่อไป step ต่อไป step ต่อไปที่มันยากขึ้นแล้วพอคุณสำเร็จใน step ที่2ที่3มันก็จะทำให้คุณยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะเพื่อนๆตรงนี้แหละค่ะคือ key สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆคุณต้องสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในใจคุณนะคะและดึงศักยภาพตรงนี้ออกมานะคะเพื่อนๆ mindset ข้อที่2ค่ะเพื่อนๆ ก็คือคุณต้องมีความฝันมีความหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็นนะคะการที่แต่เจนเชื่อนะ <laughs> ว่าทุกคนย่อมมีความฝันมีเป้าหมายว่าฉันอยากจะทำตรงนี้ฉันอยากจะเปิดร้านฉันอยากจะมีเงิน10ล้านฉันอยากจะ ปลูกบ้านขายฉันอยากจะมีรายได้จากค่าเช่าทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันหมดนะคะแต่ สิ่งที่คนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จต่างกันก็คือ คนสำเร็จเขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากเป้าหมายไม่ยอมปล่อยมือจากความฝันของเขาง่ายๆในระหว่างการเดินทางนะคะ มันย่อมมีอุปสรรคมันย่อมมีปัญหาแต่คนที่สำเร็จค่ะเขาจะเดินและมุ่งหน้านะคะหาความฝันไปให้ถึงเป้าหมายไปให้ถึงความฝันของเขาเขาจะไม่ทิ้งความฝันค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นค่ะคุณมีเป้าหมายได้คุณมีความฝันได้แต่อย่าทิ้ง สิ่งที่คุณฝันอย่าทิ้งในเป้าหมายนะคะ เพราะว่าการที่คุณเซตขึ้นมาแล้วว่าคุณมีเป้าหมายแบบนี้ คุณมีความฝันแบบนี้ คุณต้องทำมันให้สุดค่ะเพื่อนๆทำมันให้สุดนะคะ เมื่อคุณทำมันให้สุดแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดอย่างไร เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะเพื่อนๆ ข้อสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆ การลงมือทำนะคะ นอกจากคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณมีความฝันและความหวังแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณได้แต่คิดนะคะ มันก็ไม่สำเร็จค่ะเพื่อนๆ ก็คือก็เพ้อฝันไปนะคะ เพราะฉะนั้น mindset 3 ข้อนี้ละค่ะ มันคือคีย์สำคัญที่จะทำให้คุณ ไม่ว่าจะเริ่มต้นคิดจะทำงานอาชีพอะไรหากถ้าคุณมี mindset 3 ข้อนี้ในหัวใจของคุณนะคะ มันก็จะทำให้สิ่งที่คุณฝันและหวังสำเร็จได้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ หากใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ กดติดตามเพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะคลิปถัดๆไปเจนจะนำข้อมูลและวิธีการต่างๆ รวมถึงประสบการณ์งานอาชีพมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับคนที่คิดที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วมีแฟนฝรั่ง คุณสามารถมีรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ที่เมืองไทยได้นะคะเพื่อนๆ กดติดตามเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆ เนื้อหาดีๆ จากช่องของเรานะคะ วันนี้เจนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ